สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอแนะนำรถบัสพัดลมบริษัทสมศักดิ์ทรานสปอร์ตค่ะ รถบัสพัดลมที่เราให้บริการอยู่มีจำนวน 45 ที่นั่ง ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานของกรมการขนส่งทางบก ในส่วนของอุปกรณ์ความปลอดภัยประจำรถ เรามีตามข้อกำหนดของกรมการขนส่งทางบก ซึ่งติดตั้งอยู่ตามตำแหน่งดังนี้ ถังดับเพลิงจำนวน 2 ถัง ประตูฉุกเฉิน ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน พนักงานสามารถใช้ทางออกตามช่องทางดังนี้ ประตูฉุกเฉิน หรือทางออกฉุกเฉิน จะใช้ประตูที่ 2 เป็นทางออกฉุกเฉิน รถที่ให้บริการอยู่มีจุดสังเกตคือ มีสติกเกอร์ชื่อบริษัทติดที่หน้ารถและด้านข้างรถ ตัวรถเป็นพื้นสีขาวลายดาว และชื่อบริษัทเป็นสีน้ำเงินค่ะ คุณภาพและความปลอดภัยคือหัวใจของเรา